วันนี้ค่ะมิจะพาทุกคนนะคะ มาเลือกซื้อรถมือสองแบบออนไลน์ กับรถมือสองคนเชียงใหม่หรือว่า khoncm.com นะคะ เพียงทำตามขั้นตอนง่ายๆ ตามนี้เลยค่ะ
ซื้อรถยนต์ออนไลน์ง่ายๆ เพียง 5 ขั้นตอน รอรับรถพร้อมใช้งานที่บ้านได้เลย ขั้นตอนที่ 1 เลือกชมรถที่สนใจได้ทาง www.khoncm.com จากนั้นเมื่อได้รถที่สนใจแล้ว แอด Line สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ Line @khoncm แล้วกดที่ปุ่มเพิ่มเพื่อน จากนั้นระบุรุ่นรถที่ต้องการกับทางแอดมิน พร้อมบอกเงื่อนไขในการซื้อว่าลูกค้าอยากจะซื้อเงินสด หรือว่าซื้อเงินผ่อน กรณีที่ลูกค้าซื้อผ่อน ขอให้ลูกค้าให้ข้อมูลผู้เช่าซื้อที่ตรงตามความเป็นจริง ในเรื่องของอาชีพและรายได้ของลูกค้า เพื่อประกอบการพิจารณาสินเชื่อเบื้องต้นว่าซื้อได้ไหมนะ เมื่อลูกค้าปรึกษาแล้วเข้าเงื่อนไข ลูกค้าสามารถดำเนินการจอง เพื่อที่ทางร้านจะได้ดำเนินการส่งขอสินเชื่อกับธนาคารให้ลูกค้าในขั้นตอนถัดไปค่ะ ให้ลูกค้ารวบรวมเอกสารในการขอสินเชื่อทั้งหมด ส่งเป็นรูปถ่ายผ่านทาง Line ของร้าน หลังจากนั้นทางร้านจะดำเนินการติดต่อธนาคารที่ลูกค้าเข้าเงื่อนไขมากที่สุด เพื่อดำเนินเรื่องขอสินเชื่อรถยนต์ และเมื่อสินเชื่อรถยนต์อนุมัติ จะทำการแจ้งผลและรายละเอียดต่างๆ ให้กับลูกค้าเพื่อสรุปค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นทั้งหมด หลังจากที่ลูกค้ารับทราบและเข้าใจรายละเอียดในการออกรถแล้วนั้น ทางร้านจะดำเนินการโอนรถ จากนั้นจะถ่ายรีวิวรถรอบคันก่อนส่งมอบ ในกรณีที่ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัด เพื่อให้ลูกค้าเห็นสภาพรถทั้งหมดก่อนส่งขึ้นรถสไลด์ เมื่อรถสไลด์ถึงที่หมาย ลูกค้าสามารถติดต่อนัดหมายรับรถกับรถสไลด์ได้เลย
และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นวิธีการง่ายๆค่ะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนนะ ก็สามารถเลือกซื้อรถกับรถมือสองคนเชียงใหม่ของเราได้ตลอด 24 ชั่วโมงผ่านทางช่องทางออนไลน์เลยค่ะ
ซื้อรถยนต์ออนไลน์ง่ายๆ ได้ที่รถมือสองคนเชียงใหม่ ติดต่อฝ่ายขายได้ทุกช่องทาง Line @khoncm หรือโทร 0634646041-2 ค่ะ